เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2547 นับตั้งแต่เหตุการณ์เผายางรถยนต์ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่และยิงพระสงฆ์มรณภาพ สร้างความหวาดระแวงให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเป็นอย่างมากค่ะ ประชาชนในพื้นที่นั้นร้องขอให้มีการจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบล ผ่านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เมื่อปีงบประมาณ 2564 ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ก็ได้ร่วมกันผลักดันจนได้มีการจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่ ควบคู่ไปกับกำลังภาคประชาชน ทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.และกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเฝ้าระวังเหตุการณ์ความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านนั้นได้ดำรงชีวิตไปได้อย่างมีความสุขและคลายความกังวลลงได้เลยค่ะ
ช่วงกรมน.ที่พึ่งของประชาชน คุณผู้ชมครับถึงแม้สถานการณ์ความรุนแรงจะเริ่มลดลงแต่ว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก็ยังคงหาช่องทางและจังหวะในการก่อเหตุในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชนได้มีการจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลหรือชคต.ผ่านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโดยมีการใช้กำลังประจำถิ่นและผู้นำชุมชนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาร่วมกับทหารกองกำลังประจำถิ่นและกำลังประชาชนโดยมอบอำนาจให้ฝ่ายปกครองเป็นผู้ดูแลทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาได้ร่วมผลักดันจนมีการจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจำนวน 1 ชุดครับ
ชุดคุ้มครองตำบล หน้าถ้ำอยู่ที่หมู่ 3นะครับ พื้นฐานเดิมก็เป็นความต้องการของชาวบ้าน และก็เช่นกัน ชุมชนก็ดูแลตัวเองได้ ในระดับหนึ่งซึ่ง ท่านแม่ทัพ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาค 4 ผอ.รภาค 4เนี่ยท่านก็สนับสนุน โดยที่ให้ หน่วยเฉพาะกิจยะลาและก็กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ไปช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าตำรวจไม่ว่าทหารให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาแต่พื้นฐานแล้วเขาจะดูแลตัวเองชุมชนเป็นหลัก
คุณผู้ชมครับ อาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลหรืออสชคต.เป็นกำลังประชาชนที่ให้ความสำคัญกับกำลังภาคประชาชน หรือกำลังประจำถิ่น ที่อาสาเข้ามาร่วมมือกับทางราชการในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย เป็นหน่วยสนธิกำลังระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชรบให้มีความพร้อมในด้านศักยภาพในการปฏิบัติงาน โดยมีบทบาทภารกิจสำคัญในการตั้งด่านตรวจในทุกๆวัน และอยู่เวรยามตลอด 24 ชั่วโมง ร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ และอาสารักษาหมู่บ้านหรืออรบ ทหารและตำรวจ เพื่อให้พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ
ของอสนี่ก็คือจะมีหน้าที่นะครับสมมุติว่าถ้าเรามาอยู่ใน สมมุติเรามาอยู่ในตำบลนะครับเราก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการรปภครูนะครับซึ่งคุณครูจะไปมาโรงเรียนการรปภเด็กรปภครูให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับแล้วก็2จะมีการรปภสถานที่ราชการในเขตพื้นที่รับผิดชอบ อย่างเช่นจะมีอบต.นะครับ บางสถานที่ก็จะมีโรงเรียนนะครับซึ่งไม่ใช่แค่1โรงเรียนอาจจะมี2 ถึง 3โรงเรียนนะครับที่เราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการดูแลนะครับสถานที่ราชการตรงนี้นะครับหลักๆนะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับบ้านหน้าถ้ำจะเป็นภารกิจของทางกำนันนะครับที่ได้ประสานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้มาตั้งจุดตรวจนะครับในพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักนะครับตอนเช้านะครับก็จะเป็นรปภครูนะครับส่วนภารกิจต่อไปหลังจากเสร็จรปภครูแล้วก็จะรอคำสั่ง นะครับพอถึงทีนี้จะมีการรปภสถานที่ท่องเที่ยวคือสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติบ้านบานังรัวนะครับเราก็จะจัดกำลังไปนะครับแล้วถึงทีนี้พอตกเย็นเราก็จะไปรปภครู นะครับกลับมารปภครูอีกเช่นเคยนะครับจะเป็นกิจวัตรอย่างนี้ครับในแต่ละวัน
จริงๆแล้วมันมีปัญหามาเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ แก้ไปทีละช็อปทีละช็อปแต่ว่า มาหลังๆเนี้ยมันเป็นปัญหาความมั่นคงบ้างพื้นที่รอบนอกข้างๆเราก็มีปัญหาเรื่อยมา เราก็ไม่อยากประมาทก็เลยไม่อยากให้เป็นหน้าที่ของ ชรบกับอรบเราก็ถ้ามีเจ้าหน้าที่ ของอสชุดทหารเข้ามาเราจะได้อุ่นใจครับผมพื้นที่จะได้อุ่นใจมากกว่า
ในการตั้งด่านครั้งนี้นะคะ เราบและอรบอปพลนะคะ
ก็มีความอุ่นใจครับผมเพราะเป็น น้องๆอสมันจะเป็นมิติของ ลูกบ้านที่ว่าอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงบางหลายรายก็จะเป็นคนในพื้นที่ด้วยซ้ำไปครับผม เพราะเขาจะรู้ว่าพื้นที่เรามันมีมิติเป็นยังไงในการปฏิบัติก็24ชั่วโมงพร้อมกับชรบแต่ว่า เป็นกิจวัตรที่เราทำก็จะมีเป็นห้วงๆไปครับผม หลังเที่ยงคืนไปเราก็จะอยู่เข้าฐานแต่ละหน่วยไปครับผมน้องอสที่เข้ามาอยู่ก็จะมาร่วมกับ ชุดชรบและอรบและก็จะลาดตระเวนเวียนครับผม สมมติว่าคืนนี้เราจะเข้าหมู่หนึ่งแล้วพรุ่งมะรืนนี้เราบางทีเราอาจจะเข้าไปหมู่สามบางทีเราอาจจะเวียนไปท่าสาบแล้วก็ป้อเซ้งด้วยชุดชกตของหมู่สามนะของตำบลหน้าถ้ำเรามันก็ไม่เชิงชกตแต่จะเป็นจุดตรวจกำลังพลจะน้อยเราก็ต้องเอา ชรบกับอรบมาร่วม
นอกจากบทบาทหน้าที่ในการเข้ามาช่วยเหลือทางราชการในการแก้ไขปัญหาต่างๆของบ้านเมือง เพื่อเฝ้าระวังและรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเขายังทำหน้าที่ในการช่วยเหลือคนในชุมชน ในบทบาทของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการมอบถุงยังชีพ การจัดกำลังพลเข้าช่วยบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงการพัฒนาพื้นที่ชุมชน โดยการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ก็เพื่อให้เกิดความสันติสุขต่อไปครับ
ชาวบ้านที่เห็นต่างกับเราเนี่ยก็มีนะครับแต่เราจะมีภารกิจเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนกับชาวบ้านคือจะพบปะกับชาวบ้านนะครับทุกวันนะครับเราจะมีการพบปะกับชาวบ้านคือระหว่างภารกิจที่เราออกไปเนี่ยขากลับเราก็จะแวะบ้านนี้นะเราจะแวะบ้านนี้นะเพื่อไปพูดคุยกับเขาว่านี่น่าจะมีอะไรบ้างที่ชาวบ้านต้องการ มีเรื่องอะไรบ้างที่ชาวบ้านที่สามารถจะคุยปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้ก็อย่างเช่นก็นะครับการปรึกษาเกี่ยวกับชาวบ้านที่มาร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ชาวบ้านนะครับบางคนเขาไม่มีงบประมาณในการสร้างบ้านนะครับถึงทีนี้นะครับเราก็ได้ประสานทางกำนันนะครับ ให้มีเกี่ยวกับการ ขออุปกรณ์วัสดุก่อสร้างนะครับมาให้แก่ชาวบ้านและถึงทีนี้จัดกำลังอสไปนะครับช่วยสร้างบ้านบ้างสร้างห้องน้ำให้แก่คนพิการบ้าง
แน่นอนครับผมตัวชี้วัดก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซิ่งก็จะเบาบางไปมากแล้วก็เป็นลักเล็กขโมยน้อยก็ จะไม่มีเลย แล้วก็มันจะมีมิติของเรื่องยาเสพติดเราก็จะมาดูแลตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานมันก็ยังไม่หมดเสียทีเดียวไปครับผมที่ชาวบ้านส่วนมากที่เขาจะ ร้องขอมาก็จะเป็นเรื่องน้องๆที่ว่าติดยา แล้วก็คลั่งคลุ้มคลั่ง ทำร้ายทรัพย์สินในบ้าน เราก็จะมีน้องๆชุดชกตของเราอะน้องอสกับชรบเราไปร่วมกับพื้นที่ปกครองไปร่วมเจรจาแล้วก็เราก็จะพาไปบำบัด เป็นเค้ก ไปเป็นรายไปแล้วก็ประเด็นที่สองก็จะเป็นเรื่อง มิติ ที่ว่าทุก เป็นภัยธรรมชาติอย่างเช่นลมมา จะมีหลังคาปลิวอะไรประมาณนี้บางที เราก็ต้องทำงานที่ว่าต้องทำเลยให้เสร็จเลยบางทีเราก็จะใช้กำลังของชรบกับอสมาช่วยด้วยครับผม
แม้ว่าพวกเขาจะเป็นอาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบล แต่ก็ได้มีการฝึกอย่างหนักไม่ต่างจากทหารครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพและสร้างความพร้อมของร่างกาย และความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ถึงแม้จะรู้ดีว่ามีความเสี่ยง ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ไม่หวังดี แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าที่ในการปฏิบัติงานต้องล้มเลิกไป เพราะพวกเขาทราบดีว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างมากครับ
ครับผมนะครับในฐานะที่ได้เป็นอสนะครับก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้มาทำงานในจุดนี้แล้วก็ได้ทำงานในบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ซึ่ง นะครับไม่มีใครนะครับสามารถดูแลบ้านเกิดของเราได้นะครับเท่ากับตัวเราเองนะครับอย่างน้อยข้อดีข้อด้อยเราสามารถรู้ได้ว่า ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะมันเป็นบ้านเกิดของเราปัญหาจุดเด่นจุดด้อยทั้งในก็ชาวบ้านก็สามารถปรึกษากับเราได้นะครับ
ถ้าการตั้งด่านก็ดีที่สุดนะคะดีเพราะว่าตำรวจจะได้มาดูแลเราได้ทหารจะได้มาดูแลเราค่ะมันไม่ได้ว่า มันผู้ร้ายจะมากลางวันหรือกลางคืนถ้ามีด่านเราก็จะได้สบายใจ มีชรบอรบที่เขาตั้งด่านกลางคืนเขาก็ตั้งนะคะตั้งที่ในวัดเพื่อเหมือนกับว่า ป้องกันคนร้ายจะเข้าไปในวัดแบบนั้นนะคะจะมีอรบชรบชุดรักษาหมู่บ้านค่ะมี ก็มีในหมู่บ้านก็ตั้งด่านนะคะตั้งด่าน ที่เข้าไปหมู่ฝั่งหมู่สี่ก็มี ก็ดีค่ะดีเพราะว่าอส เขาก็ได้รับการอบรมมาแล้วเราคิดว่าเขาจะดูแลได้นะคะเรามีความเชื่อมั่นว่าเขาจะดูแลพวกเราได้ค่ะ
ค่ะอยากให้มีชุดคุ้มครองในตำบลหน้าถ้ำเพื่อมาดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ตำบลแล้วก็โรงเรียนก็จะเป็นการดีนะคะเพื่อ ป้องกันแล้วก็เสริมสร้าง ทำให้ที่นี่สงบยิ่งขึ้น
มันมีความหมายในตัวเองแล้วชุดคุ้มครองตำบล ก็ดูแลความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน ที่ ถ้าพื้นที่ไหนที่ว่ามันมีเขาเรียกว่าไม่มีความปลอดภัยก็จะมีชุดนี้เข้าไปดูแลไปลาดตระเวนดูแลรักษา แล้วกลับมา ที่ชุดคุ้มครองซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ ก็มีการ ดูแลรักษา ความสงบเรียบร้อยภายในตำบลหน้าถ้ำด้วยดีมาโดยตลอด
ชาวบ้านและก็ คนในพื้นที่เขาจะ ยอมรับ ในประสิทธิภาพที่น้องๆเข้ามารับภารกิจตรงนี้แล้วก็เราก็จะมีภารกิจบูรณาการกันทุกอาทิตย์ที่เราทำที่น้องๆเขาทำงานอย่างเช่นลาดตระเวนอะไรบางทีเขาถ้าเขาเดือดร้อนอะไรน้องๆเขาก็จะเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปช่วยครับผมจะไม่กำนันเองในฐานะเจ้าของในพื้นที่ก็จะกำชับน้องๆว่าอย่าสร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ แม้ว่าทุกหมู่ไหนหรือว่าข้างหมู่บ้านชุมชนใกล้เคียงครับผม
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าชุดอาสาคุ้มครองตำบลได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละ และมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แต่พวกเขาเหล่านี้ยังคงยืนหยัดในการทำหน้าที่เพื่อปกป้องบ้านเมืองของพวกเขานั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ยังคงร่วมมือกันและบูรณาการในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำและในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องและทุกมิติค่ะ เพื่อดูแลความปลอดภัยหมู่บ้าน ความสงบสุขในชุมชนของตนเองค่ะ นั่นเป็นอีกแนวปฏิบัติในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนค่ะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นพี่เลี้ยงคอยให้การสนับสนุนจนกว่าจะถึงวันที่สันติสุขกลับคืนมา ถือเป็นการสร้างความสันติภาพปูทางไปสู่ความสันติสุข ให้พื้นที่ปลายด้ามขวานคืนความสงบสุขดังเดิมค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาติดตามการพัฒนาตำบลต้นแบบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลากันต่อค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป